เที่ยววันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาซื้อเครปนะครับซื้อเครป อยู่บ้านน้องปุกกี้นะครับเด้อแม่น้องอ่างเปา เอาพ่อใหญ่หนวดสั่งอย่างน้อนี่เนาะนี่ใส่อย่างเนี้ยเนาะนี่เนาะ
หมูยองจ้าแล้วก็ไส้หวาน
พี่ของหมูหยองกับพี่นะ สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยสวัสดีโซเชียลเนี่ย แนะนำเจ้าของเนี่ย ซื้ออย่างเนาะ
ชื่อปุกกี้จ้า
เอาเฮ็ดข้างทางนะครับเฮ็ดหน่อยๆขายหน่อยๆนะครับเด้อ เวลาส่วนใหญ่ก็คือ เอาลูกนะครับเด้อ
ขายอยู่สางเขาเด้อจ้าเด้อวันวชิราเด้อ
อยู่สางเขาวันมศิลายังมื้อแรง โอเคโอเคโอเคพ่อใหญ่หนวดสั่งแล้วเด้อสั่ง หมูหยองพริกเผาเด้อบางยาพ่อใหญ่หนวดก็กินไปอันนึงแล้วเด้อสั่งอีกเด้อ ท่าเลยครับเด้อเนี่ย
พี่ก็บอกไว้ในแม่ส่งถึงบ้านก็ได้
เออ
แม่ไปขาย
บริการส่งฟรีถึงที่นะจ้าเด้อ
เอา
ในเขตตำบลบ้านจันทร์
อยู่ตำบลบ้านจันทน์นะครับเด้อถ้า พี่น้องทางเวียดนามก็อย่าสั่งมานะครับเด้อบ่ได้ไปส่งให้เด้อ โอเคโอเคอ้าว คุณนะครับหมูหยองครับหยองอีหลีนะครับนี่เนี่ย
20 บาทค่ะไส้เน้นๆ
เอาไปเลยไปเลย ผมสงสัยว่าเครปกับโตเกียวมันต่างกันบางไดเนาะครับนี่
ตั้งหมูแป้งจ้า
บ่
กับวิธีเฮ็ด
บ่ จักแล้วก็เห็นแอดอาลาดคือกันอยู่ <laughs> โอ้พูดอ่ะโอ้มุมนี่งามเว้ยเอามันสิแหมก่อนแล้วเอาพันเลย
ลูกแล้ว
โอเคโอเค พ่อใหญ่หนวดมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินเคฟสองแผ่นเลย อันนี้กวางเสียกวางแตกเด้อเอานั่งนี่ไม่ไว้นอนป่านคนป่วย
ก้อนเองก็นะ
อันนี้ยายไพ่นะครับเด้อผู้ขายน้ำกาแฟเด้ออยู่ตำบลบ้านจันทน์นะครับเด้อ
นี่ไปว่าได้แล้ว
ของแท้ของจริงเด้อนี่เด้อ สุดยอดสุดยอดเลยครับเด้อมันก็ปลูกผักปลูกมีนะไปเบิ่งผักจังหน่อยเนาะ ไปเบิ่งนานผักจังหน่อยเนาะ มีหยังเนี่ยเนาะนี่เนาะ โอ้มีผักกระแยงนะครับมีบอนสีนะครับ มีหอมน้ำนะครับมีผักกระแยงนะครับ โอ้คันโทรศัพท์รับกินได้สิได้ถือกินผักกระแยงอยู่เด้อเด้อ อันนี้ผักกาดนะครับผักกาด เอาอันนี้ลูกพริกบ่ครับเนี่ย โอ้อันนี้บักพริกจังไรเป็นพริกไงนะครับเด้อเนี่ย อ้าวมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อขี่ไว้เถอะเนาะนี่เนาะ เอานำไปเบิ่งตาแอดก่อนนะครับเด้อเพิ่นเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเด้อ เพิ่นฉีดวัคซีนหมดทุกคนเลยเด้อครับนี่ อ้าวตาแอดได้หยังมาเนาะนี่เนาะ
สวัสดีโซเชียลไม่พอลง YouTube
ได้กล้วยมาโอ้ยสงสัยพ่อใหญ่หนวดสิได้กินกล้วยแล้วเด้อบัดนี้สิได้กล้วยเมื่อนำแล้วเด้อบัดที่นี่เด้อ สวัสดีอันประเทศนอกเนี่ยสวัสดีเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
ป๋าแอดนะครับเด้อป๋าแอดเด้อ เมื่อเช้านี้ได้หนูบ่ยายแอด
มือเช้าเนี่ย ลูกเขยตัวใด
โอ้ลูกเขย อันนี้เขยใหญ่วะนี่ อันนั้นเขยน้อยวะได้ <laughs> เอาหลายเขยเอาเรียบร้อยแล้วเด้อ บ้านหน้าสีทองนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดมาดูนะครับเด้อก็เลยมาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับตอนหน้านะครับว่าพ่อใหญ่หนวดจะไปชิมที่ไหนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย